เปิดข้อมูลการปะทะช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนมีเปิดโหมดไนท์วิชั่นและอินฟราเรดครับ ทั้งจากทหารเราบนพื้นและจาก F-16 ส่วนเรื่องอาวุธจากภายนอกหรือพันธมิตรเรานั้น ยังไม่ถึงขั้นที่เราต้องให้ใครช่วยครับ เท่าที่ใช้ใช้ไปเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่เลย ส่วนการ Anti-Drone นั้นกองทัพเรามีอยู่แล้ว ทั้งแบบ station และแบบเคลื่อนที่ เรามีติดตั้งอยู่ทุกฐานบินสำคัญในบ้านเราทุกฐานครับ รัศมีทำการ เก้าถึงสิบ กิโลเมตร เมื่อคืนระบบนี้ของเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ฝูงโดรนพวกนั้นทำอะไรเราไม่ได้ เพราะทันทีที่เข้าระยะก็โดน anti ร่วงหมด อีกทั้งตอนนี้เรายังมีการแจมมิ่งสัญญาณวิทยุตลอดแนวชายแดนอีกต่างหาก ทหารเขมรถือวอแบกวอ ก็เหมือนแบกเศษเหล็กมา เพราะมันใช้ติดต่อใครไม่ได้เลย ถ้าไม่อยู่ใกล้กันจริง ๆ แบกไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง xStoriesTeller ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ